ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้น้องจำปาก็ไม่สบายนะคะปฐมพยาบาลอยู่นะคะฉีดยาแล้วนะคะ แล้วก็ปฐมพยาบาลนะคะน้องจำปาไม่สบายนะคะ FC เช็ดก่อนนะคะ โอ้ยไข้แล้วจำปาคอยไข้แล้วเราก็จะพากันปฐมพยาบาลนะคะปฐมพยาบาลให้
ผ้ามีอันเดียว
เดี๋ยวมีอันเดียวเดี๋ยวไปชุบน้ำเย็นบ่ะ
ชุบแค่นี้แหละเอามาโปะนะ
มาโปะให้อีกโอ้ยนี่จำปาเดี๋ยวย่าเช็ดให้เด้อมีเช็ดเหงื่อ
ไม่
เช็ดดังนี้มันแห้งโอ้ยอะไรจะไม่ไหม้
มันก็จะกัดไง
นี่เช็ดอย่างนี้จะกัดอะไรนี่เช็ดอย่างนี้นี่เนาะจำปาน้อย
จะเล่นนะ
นี่นี่นี่เช็ดอย่างนี้นี่นี่นี่เช็ดหน้าเช็ดหูดังให้นะนี่นี่นี่มันร้อนรู้ไหมมันร้อนนะรู้ไหมเช็ดย่าเช็ดให้นี่เออนี่เช็ดตามแข้งตามขานี่เอานอนลงนอน นอนเอ๊ะนอนนอนนอนนี่นอนนอนนอนหามาหาอะไรให้นี่โอ้ยนอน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 ฮะ
น้ำเช็ดบ่
ไม่เอาผ้าเช็ดผ้าเย็นผ้าไม่ใช่น้ำมันหมาดแล้ว นอนนอนลูกนอนนอนโอ้ย
สลัดงู
นอนนอนนอนไม่ใช่น้ำตามท้องหน่อยตามแอบแขนนอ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 นเอ้ยนอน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 เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หาย
ผมว่าน้ำมันเช็ดตูเจ้า
นอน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 เดี๋ยวก็หายเออเอาเลยปล่อยเขาปล่อยนี่ก็ปล่อยเขาเออไม่ร้อนหรอกโอ้เย็นแล้วพัดลมเย็นแล้ว
นี่มันได้กัดผ้าเนี่ยมันยังไข่ที่มันหาที่กินอยู่มันหอม
อืม อืมใช่
มันกัด
เย็นแล้ว นอนเด้อเด้อเอานอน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 หึไปกินข้าวแล้วบ่
มันเหมือนนะมันหายเจอมือนี่เนาะ
เออ
เอาน้ำมึงกินดีกว่า
กินอีกบ่กินน้ำอีกบ่ไปหาน้ำให้กินอีกก่อนเด้อ
อืม
เดี๋ยวไปเอาน้ำเย็นให้กินเด้อ
เออมันเป็นยังไงนะ
อ่ะกินน้ำอ่ะอ่ะกินน้ำอ่ะกินน้ำลูกกินน้ำลูก
อืม
กินนะ
มันเลยไม่ได้นอนก็แหละ
กินข้าวบ่ข้าวได้กินบ่เดี๋ยวอยากไปเอาข้าวมาให้กินลองดูนะ ข้าวผัดมาให้กินลองดู ลองกินข้าวผัดดูสิ จะกินไหมเอ่ย
อืมกินได้เนาะมันเย็ดเข้ามาแล้วนะ
เออ เออ
อืม อืมนั่นเดี๋ยวมันก็กินข้าวได้ละเดี๋ยว
อืม แซ่บอยู่บ่เธอ
เอาปลาทูนะดิ
ไม่ที่ก็ข้าวผัดเนื้อหมู
อืม อืม
มีไข่ด้วยมีหมูด้วยดูสิ
แหมมันก็กินเยอะแต่แสดงว่ากินข้าวได้ก็โอเคแล้ว
อืม อืม
อืม
ค่อยๆกินแต่ก่อนซ้ำนั้นระเบิดก็เติด
อืม
อ่า อ่ะ
แหมมันกินข้าวได้ก็ดี
โอ้ยไม่สบายดูแลปฐมนะคะ สาหน่อยอ้าวกินข้าวลูก ข้าวกินน้ำแต่ปลาน้อย ไม่สบายแต่ก่อนนะกินข้าวเยอะแค่นั้นหมดแล้ว แต่นี่ ร้อนมากก็ทำให้ ป่วยนะคะ ไม่แต่ว่าคนนะคะ หมาก็ไม่สบายนะคะ นี่เริ่มจะกินข้าวหน่อยแล้ว ก็ค่อยกินได้แล้ว
มันไปริมน้ำเมื่อวานนี้นะ
ตากแดดตาก มันต้องไข้แบบนี้แหละหมาน้อยแต่ละปี ต้องได้ดูแลรักษาเห็นบ่น้องฟางก็เห็นบ่ ไปซื้อยามาฉีด
อืม
นี่ก็ จำปาน้อยก็ฉีดยาให้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็กินน้ำกินข้าวจะกินหมดหรือเปล่าเนาะอ่ะ ดูเป็นไง กินได้แค่นั้นเองเหรอ อ่ะ กิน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  โอ้ย นี่แหละค่ะ เลี้ยงสัตว์ก็ต้องแบบนี้นะคะ ต้องได้ดูแลเวลาไม่สบาย แต่เวลากินเวลาอันนี้นะก็กินกินเด้ อ้าวกินอยู่บ่
อืม
กินได้ทีละเล็กละน้อยเนาะก็ยังดี ยังดีนะคะยังพอกินได้ เมื่อเช้านี้กินไม่กินเลยนะ นี่ยังพอกินข้าวได้นะคะ น้องจำปา โอ้ย FC ค่ะ จำปาไม่สบายนะคะ ต้องปฐมพยาบาลหน่อยนะคะ เมื่อเช้านี้ไม่กินเลยค่ะ แต่นี่ยังดีนะคะ ยังค่อยกินข้าวได้แล้ว ฉีดยาให้หน่อย นี่กินน้ำอีก ต้องให้น้ำบ่อยๆเลย กระหายน้ำ
อืม
นี่
ไม่ฮ้อนเลย
ใช่ ร้อนมากกระหายน้ำ
ลืมไม่ได้เอายาเคียวตาใบโบกผสมใช่เนาะ
ต้องให้กินน้ำบ่อยๆ เอาไม่ใช่คน เออ อ้าว ต้องปฐมพยาบาลหน่อยป้อนข้าวให้กินน้ำกินข้าวหน่อยนะคะ จำปาน้อย จากที่เคยร่าเริงนะคะ วิ่งเข้าไปนอนในบ้านนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ นอนซมเลยค่ะ ไม่สบายนอนซมเลย โอ้ย น่าสงสารจำปาน้อย อ้าว ก็จะดูแลรักษาอย่างดีแล้วค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่หายเอาไปหาหมอเลย เอาลงไปหาหมอตอนเย็น ตอนหาหมอที่เต่างอยเลย ไปคลินิกเลย เนาะ นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ